อันนี้คือปลากระทะ เหมือนกระทะยังไงก็ไม่รู้เนาะ แต่ข้างหลังเนี่ยเป็นน้ำหนามเนี่ย โดนปวดนะแต่คนแพ้จะปวดเลย นี่จะไปต้มเค็ม นี่ล้างแล้วเดี๋ยวต้มเค็มต้มเค็มก็ไม่มีอะไรก็ใส่น้ำปลาใส่น้ำตาลนิดนึงรสชาติจะออกมาไม่หวานแต่ออกกลมกล่อมเค็มนำนิดนึง กินกับพริกเกลือหรือกินกับเด็ดกินกับพริกขี้หนูสดกระเทียม นี่คือเมนูเย็นเนี้ย เดี๋ยวจะทำ หาได้ทั่วไปจะอยู่น้ำตื้นนะพวกเนี้ย ยังมีอีกหลากหลายชนิดพันธุ์ปลามีปลา เดี๋ยวก็จะมีโฉมงาม สร้อยนกเขา ปลาออดแอดปลาปี ปลานกแก้ว ปลาเหลืองขมิ้น ปลา โลนัน นอกจากปลากระเบนก็ฉลามกบฉลามหิน เป็นชื่อแบบพื้นถิ่นที่บางทีทั่วไปก็ไม่พบเจอบ่อย โดยเฉพาะโลนันเนี่ยบางคนก็ไม่รู้จัก อันนี้เขาหาตามชายฝั่งปลาชนิดนี้จะอยู่ชายฝั่งอยู่ตื้นๆอยู่ไม่ลึก โตเต็มที่ก็ไม่น่าเกิน3 ขีดไม่เคยเจอแล้วก็เจอไซส์ประมาณนี้อยู่เป็นฝูง ถ้าบ้านใครอยู่ ออกไปท้ายเกาะคือ บ้านน้าจะติดแผ่นดินจะเยอะถ้าบ้านคนอื่นเขาจะอยู่ท้ายเกาะเขาก็จะน้ำใสๆกันนั่งตก ครึ่งชั่วโมงก็ได้กินแล้วเอาแค่กินเนี่ย แต่นี่เห็นเขามาขายสดดี ทอดก็ได้ แต่นี่จะต้มเค็มคือต้มทั้งตัวเลยล้างให้สะอาดนะเนี่ย หนังก็จะสักๆแต่เวลากิน อุ้ยอร่อย เดี๋ยวทำแล้วเดี๋ยวจะรีวิวด้วย คืออารมณ์แบบมัน เป็นปลาธรรมชาติอะไม่มีเลี้ยงเพราะใครเขาก็ไม่เลี้ยงอะ เป็นที่นิยมของคนเลหรือคน ที่อยู่ชายฝั่งอะจะรู้กิน เนาะเดี๋ยวมาทำกัน เดี๋ยวมาทำกินกัน อันนี้คือปลา ที่น้าทำ ต่อเนื่องเนาะอันนี้มาทำแล้วพริกเค็ม ใส่กระเทียมทุบเนาะแล้วก็ใส่น้ำใส่น้ำปลา อันนี้คือเนี่ยเจ้าตัวเนี้ยก็จะทำลักษณะเนี้ย คือพริกเค็มอ่ะนะเรียกพริกเค็ม เดี๋ยวก็จะมีการเอาอะไรฝาเฝออะไรมาปิดไว้ให้มันละอุ นะให้มันละอุ อันนี้ก็ เชฟใหญ่เขาเจียวกระเทียมใส่น้ำปลารสดี แล้วเดี๋ยวไปราดบนตัวปลา อันนี้กินรสกลางๆนะ ใส่น้ำปลานี้เป็นน้ำปลาหัวน้ำปลาอย่างดี คือไม่เน้นเค็มมากให้สุกสุกก็จะเปื่อย ช้อนออกทั้งเกล็ดเลย รสชาตินี่ฟินเลยอ่ะเพื่อนๆใครได้สัมผัสนะได้กินนะเจ้าตัวเนี้ย ปลากระทะเนี่ย อารมณ์แบบ ถ้ากินข้าวแฉะๆร้อนๆนะโอ้โห นะเดี๋ยวกินกัน
แห้งมาแล้วกระเทียม เนาะแล้วก็จะมี ผักไม่ได้จัดจานอะไรกินแหนมให้มันดู อร่อยๆอันนี้ ต้มยำเห็ด มังสวิรัติเหรอ นี่ก็เจ้าปลากระพงตัวนั้นแหละ ก็ได้เวลากินก็กินเนาะเราไม่ต้องไปดึกดื่นอะไรมาก ได้เวลากินก็กิน
เนี่ย ปลาที่น้าบอกก็คือเนี่ยเป็นอารมณ์เนี่ย ปลากระทะเนี่ยพอต้มเค็มต้มอะไรแล้วเนี่ยใส่กระเทียมใส่น้ำปลาเนี่ยพอสุกแล้วเนี่ย มันก็จะอารมณ์ประมาณเนี้ยเนี่ยกินกับข้าวร้อนๆอุ้ยอร่อย มันมีเฉพาะแถวชายเลนะเนี่ยแถวชายเล เนี่ย เห็นมีกระเทียมแหนมพริกขี้หนูสดนี่พริกขี้หนูสดหมด มันก็เลยเอาเป็นพริกแห้งแล้วกัน โอ้กินกับข้าวนี่ชั้นหนึ่งเลย เดี๋ยวเนื้อเขาจะอารมณ์ประมาณนี้ถ้ามีไข่นะหน้าฝนหน่อยๆนะมีไข่โอ้โหไข่ตีดหนึ่งแต่แน่น เนี่ยมีกระเทียมแหนมเนี่ย ถ้าพริกขี้หนูสดจะเข้ากันวันนี้ อร่อย ผักอะไรก็ได้ใส่เข้าไป คุณโบราณรุ่นเตี่ยรุ่นแม่เขากินข้าวต้ม เนื้อเขาจะ ประมาณนี้เนื้อประมาณนี้